ใต้มหาสมุทรมีไคจูไหมเผื่อใครไม่รู้นะครับไคจูคือสัตว์ประหลาดในเรื่อง Pacific Rim นะครับที่ออกมาตามรอยแยกใต้มหาสมุทรครับก่อนที่จะฟังเรื่องนี้ให้ถอดสมองและเปิดใจฟังก่อนนะครับแล้วคิดเสมอว่าความรู้ทุกอย่างที่เราเคยรู้เกี่ยวกับโลกนี้มันไม่ใช่ทั้งหมดที่โลกนี้มีนะครับคอมเมนต์ถามว่าใต้มหาสมุทรมีไคจูไหมถ้าคิดเล่นๆนะครับรอยแยกใต้มหาสมุทรเนี่ยเยอะมากอย่างที่ผมล่องข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยเป็นภูเขาทอดยาวตั้งแต่ตอนใต้ถึงตอนเหนือเลยครับบวกกับความกว้างใหญ่ของมหาสมุทรนะครับมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยมีความใหญ่กว่าประเทศไทยสองร้อยเจ็ดเท่าเลยครับมหาสมุทรแปซิฟิกที่เรือกำลังล่องตอนนี้ใหญ่กว่าประเทศไทยสามร้อยยี่สิบสองเท่าครับความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ สี่พันสองร้อย เมตรมันลึกและกว้างขนาดนี้ถ้ามีอะไรขึ้นมาจริงๆก็คงไม่แปลกครับปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์พยายามสำรวจมหาสมุทรเพิ่มขึ้นนะครับและเรื่องเล่าปรากฏการณ์ลึกลับทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยรวมถึงใน Google Earth เนี่ยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับฐาน ยู เอฟ โอ ใต้มหาสมุทรเยอะมากครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไทยแล้วนะครับกลับมาพักเดือนกว่าเดี๋ยว สามสิบเอ็ด ตุลา สองพันยี่สิบห้า นี้ผมขึ้นเรืออีกรอบนึงครับสัญญาหน้าอยู่เรือลำเดิมครับแต่เส้นทางหน้าน่าสนใจเราจะกลับไปที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแล้วก็เปอร์โตริโกที่จุดที่ลึกสุดครับ